สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเป็นการเรียนการสอนออนไลน์ค่ะลูกในสถานการณ์โควิด -19 นะคะ วิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ โดยคุณครูมัธยาเยสำลีหรือคุณครูมัดนะคะ โรงเรียนเชาววัฒน์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต1ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเรื่องการปลูกพืชนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าการปลูกพืชนั้น ต้องเตรียมอะไรบ้าง เราต้อง ทำอย่างไร มีวัสดุอุปกรณ์อย่างไรบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆปลูกได้เลยนะลูกเนอะเราต้องมีหลักการนะคะในการปลูกนะคะ อันนี้นะคะเด็กๆก็ลองคิดดูด้วยนะคะว่าเด็กๆอยากจะปลูกพืชอะไร เพราะว่าชิ้นงานวันนี้ครูมัดจะให้นักเรียนปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ คนละ1ชิ้นนะคะ เรามาดูนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา หลักการปลูกพืชเลยค่ะลูก หลักการปลูกพืชนะคะก็คือ1เราก็ต้องคัดเลือกสายพันธุ์นะคะ ควรคัดเลือกพันธุ์ที่มีคุณภาพ หรือถ้าเป็นส่วนต่างๆของพืช เช่นหน่อหรือกิ่งนะคะ เราก็ควรเลือกที่มีความสมบูรณ์ ไม่มีเชื้อโรคนะคะ ต่อมา 2 การเตรียมดิน ดินที่ปลูกนะคะลูกควรที่จะมีแร่ธาตุครบ มีลักษณะร่วนซุย ถ้าดินที่ปลูกนะ มัน ไม่เหมาะสมที่จะปลูกพืช เราต้องมีการปรับสภาพดินค่ะ เช่น ย่อยดินใส่ปุ๋ยหรือเพิ่มแกลบลงไปในดินนะคะ เพื่อให้ดินนะคะ เหมาะสมแก่การปลูกพืชชนิดนั้นๆนะคะลูก ต่อมา 3 ค่ะ การปลูกพืช การนำเมล็ดหรือส่วนต่างๆของพืชไปปลูกในดินนั้น ต้องทำอย่างถูกวิธีนะคะ และเหมาะสมที่ถึงจะทำให้พืชนั้นนะคะ ลูกเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ต่อมา 4 การดูแลรักษาค่ะ การดูแลรักษานะคะ พืชจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับการดูแลรักษาที่ดีนะคะ เช่น การรดน้ำสม่ำเสมอ การพรวนดิน การใส่ปุ๋ย การกำจัดวัชพืชนะคะ การกำจัดแมลง การกำจัดโรคนะคะ แล้วก็ ต้องทำไม บางครั้งเราก็ควรที่จะใส่ปุ๋ยชีวภาพ หรือยาฆ่าแมลงนะคะ ลูกที่มาจากธรรมชาตินะคะ ต่อมาการเก็บเกี่ยวค่ะ การเก็บเกี่ยวผลผลิตนั้นนะคะทำเมื่อมีอายุพอเหมาะ และใช้วิธีที่เก็บเกี่ยวนะคะ เหมาะสมกับพืชชนิดนั้นๆ เพราะพืชแต่ละชนิดนะลูกมีความแตกต่างกันนะคะ ระยะเวลาหรือวิธีการเก็บเกี่ยวผลผลิตก็จะแตกต่างกันตามไปด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะมา สอนนักเรียนนะคะ ว่าการทำปุ๋ยหมักชีวภาพนั้น มันมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะลูกส่วนผสมก็คือ ผักหรือผลไม้นะลูก3ส่วนต่อมากากน้ำตาลหรือน้ำตาลทรายแดง1ส่วนนะคะ หัวเชื้อจุลินทรีย์1ส่วนและก็น้ำสะอาด10ส่วนค่ะ วิธีทำนะคะ1นะคะเราก็จะใส่เศษผักหรือผลไม้ลงในภาชนะทึบแสงนะคะ2ละลายน้ำและกากน้ำตาลหรือน้ำตาลทรายแดงให้เข้ากันก่อนนะคะแล้วเราก็ถึงเทลงไปในภาชนะที่ใส่ผลไม้ที่เราเตรียมไว้นะคะ คลุกเคล้านะลูกให้เข้ากันเลยต่อมา3เติมหัวเชื้อจุลินทรีย์เข้าไปนะลูกคนให้ทั่ว4ปิดฝาให้สนิทค่ะเก็บในที่ที่ไม่โดนแดดนะคะหรือในที่ร่มนั่นเองนะลูกทิ้งไว้ประมาณ3เดือนและเราก็สามารถเปิดใช้งานได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้นะคะผสมกับน้ำนะลูกในอัตราส่วนต่างๆดังนี้นะคะ ถ้าเป็น ไม้ที่มีใบบางเราจะใช้อัตราส่วนนะคะ1ต่อ500ค่ะ ต่อมาสำหรับต้นไม้ที่มีใบหนา เราจะใช้อัตราส่วน1ต่อ200นะลูก ต่อมาดินค่ะถ้าเราจะปรับปรุงดินนะคะเราก็ใช้อัตราส่วน1ต่อ200ค่ะ ต่อมาถ้าเราจะกำจัดแมลงวันนะคะ หรือแมลงที่อยู่ในที่มันมา กัดกินผักของเราพืชของเรานะลูกเราก็จะใช้1ต่อ100ค่ะอัตราส่วนนะคะ ต่อมาถ้าเราจะกำจัดวัชพืชเราจะใช้1ตัว อัตราส่วน1ต่อ10ค่ะ แบบเข้มข้นนะคะ ปุ๋ยหมักชีวภาพนี้นะคะถ้าใช้แบบเข้มข้นเราก็จะสามารถราดห้องน้ำเพื่อดับกลิ่นและย่อยสลายสิ่งปฏิกูลได้เลยนะคะนักเรียน อันนี้นะคะครูมัดก็จะมาให้นักเรียนดูคลิปนะคะ มาดูซิการปลูกผักนะคะ ใต้หลอดไฟฟ้านะมาดูซิ อุปกรณ์นะลูกก็จะมีอะไรต้นอ่อนของผักสลัดค่ะ ถาดเพาะกล้านะคะ กระบอกฉีดน้ำค่ะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือหลอด LED สีขาวนั่นเองนะคะ ดู เราใช้หลอดไฟมีวิธีการดังนี้นะลูกนะ เห็นไหมนำถาดเพาะกล้านะคะ มาวางบนชั้นเนาะ อันนี้เป็นต้นอ่อนทานตะวันต้นอ่อน ผักสลัดเราวางกันคนละชั้นนำหลอด LED สีขาวนะลูกจะต้องส่องไฟให้ห่างประมาณจากผัก ต้องส่องไฟนะคะ ประมาณ10ชั่วโมงเนาะ3ในกรณีที่ตั้ง เป็นที่ไม่มีแสงแดดนะคะเราก็สามารถเปิดไฟชุด LED ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ มาดูสิใช้กระบอกฉีดน้ำนะลูก ฉีดไปที่ผักหรือต้นอ่อนนะคะ มาดู5นะคะหลอด LED มีผลต่อการเจริญเติบโตของผักค่ะ เห็นไหม ผักสลัดประมาณ30วันก็จะโตขึ้นมาต้นอ่อนทานตะวันประมาณ 7-10 วันก็จะโตขึ้นมานะคะ เห็นไหม เราก็จะได้ผักหรือพืชไว้ตกแต่งไว้รับประทานที่บ้านค่ะ มาดูซิ เมื่อเรารู้วิธีการปลูกนะคะว่าจะต้อง หลักการปลูกในการคัดเลือกนะคะต้องคัดเลือกอย่างไรเตรียมอะไรบ้างเรามาดูวิธีดูแลต้นไม้กันนะคะลูก อุปกรณ์นะคะที่ใช้ดูแลต้นไม้ ก็จะมีบัวรดน้ำบัวรดน้ำนี้จะใช้รดต้นไม้ที่มีขนาดเล็กนะคะหรือต้นกล้านั่นเอง ต่อมาสายยางรดน้ำจะใช้รดน้ำต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ต่อมากระบอกฉีดน้ำค่ะกระบอกฉีดน้ำเราจะใช้ ฉีดนะคะต้นไม้ที่มีขนาดเล็กมากๆเลยนะคะต่อมากรรไกรตัดกิ่งค่ะ ใช้ตัดแต่งกิ่งไม้ให้สวยงามนะคะ อุปกรณ์พวกนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับพืชนะคะนักเรียน ต่อมาค่ะ กรรไกรตัดหญ้าหรือตัดแต่งต้นไม้นะคะจะมีลักษณะเป็นให้มีลักษณะเป็นพุ่มนะคะ ต่อมามีดไดหญ้าค่ะหรือมีดตัดแต่งกิ่งนะคะก็จะใช้ไดหญ้าหรือตัดกิ่งไม้ที่มันมีขนาดใหญ่นะคะซึ่งอุปกรณ์ทั้งหมดนี้นะคะลูกเป็นอุปกรณ์ที่ใช้กับงานพืชค่ะ ต่อมาเรามาดู อุปกรณ์ที่ใช้ในการดูแลต้นไม้นะคะที่ใช้เกี่ยวกับงานดินนะลูกก็จะมีส้อมพรวนนะคะใช้พรวนดินช้อนปลูกค่ะใช้ขุดหรือตักดินนะคะ ต่อมาเสียมใช้ขุดดินแล้วก็ตักปุ๋ยค่ะ ต่อมาจอบถากนะคะ ก็จะใช้ถากหญ้าหรือพรวนดินแล้วก็ย่อยดินให้เป็นก้อนเล็กๆนะคะ ต่อมาจอบขุดนะคะ จะใช้ขุดดินให้เป็นหลุมนะลูกเพื่อปลูกต้นไม้ ต่อมาพลั่วผสมนะคะ จะใช้ผสมดินหรือปุ๋ยก็ได้นะคะ ต่อมาพลั่วตักก็จะใช้ตักดินหรือปุ๋ยหรือทรายเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาบุ้งกี่ค่ะ บุ้งกี่ก็จะใช้ใส่ดินและใส่วัชพืช ต่อมาเรามาดูค่ะ การรดน้ำต้นไม้ การรดน้ำต้นไม้ อันนี้ก็จะเป็นอะไรบัวรดน้ำเนอะ ที่ใช้อะไรรดน้ำต้นไม้สำหรับพืชที่ปลูกใหม่ ที่ครูบอกไปแล้วเมื่อกี้นะคะ สายยาง มันเป็น อุปกรณ์ที่ใช้เหมาะสำหรับใช้รดน้ำต้นไม้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะมีความแข็งแรง มันจะมี แรงดันสูงเวลาเรารดน้ำต้นไม้ไกลๆนะคะ ลูกเราก็จะ สามารถส่งน้ำไปให้ถึงต้นไม้ได้ แล้วเวลาลดแต่ละครั้งนะลูก มันก็จะลดได้ในจำนวนที่มากนะคะ แต่ทั้งหมดนี้นะคะ สายยางนี้จะต้องใช้กับต้นไม้ที่โตแล้วนะลูก แล้วก็มีความแข็งแรงพอประมาณหนึ่งนะคะ ถ้าใช้รดต้นกล้าในต้นกล้ากระจุยเลยนะลูกนะ ต่อมา กระบอกฉีดน้ำนะลูก จะใช้รด น้ำต้นกล้าที่มีขนาดเล็กมากๆนะคะ หากต้องใช้สายยางรดน้ำต้นไม้ขนาดเล็ก เราควรนะลูก ที่จะมีฝักบัวที่ปลายสายยาง เพื่อทำให้น้ำที่ฉีดออกมานั้นเป็นฝอยนะคะ ต่อมาเรามาดูการรดน้ำต้นไม้เลยค่ะ เลือกรดหนึ่งนะคะ เลือกอุปกรณ์ที่จะใช้รดน้ำต้นไม้ให้เหมาะสมกับต้นไม้เห็นไหมคะ น้องผู้หญิงคนนี้ก็จะใช้ฝักบัวนะคะ ในการรดน้ำต้นกล้า ส่วนน้องผู้ชายก็จะใช้สายยางนะคะ ในการรดน้ำต้นไม้ที่โตแล้วนะคะ รดน้ำเราควรรดน้ำในตอนเช้าและตอนเย็นนะคะลูก ไม่ควรรดน้ำในตอนกลางวัน เพราะว่าในตอนกลางวันนั้น ดินนะคะจะดูดซับความร้อนไว้เนาะ แล้วพอเรารดน้ำไปนะลูก น้ำมันจะผ่านดินใช่ไหมกว่าจะไปถึงราก น้ำที่ผ่านดินไปแล้วมันก็จะกลายเป็นน้ำร้อน แล้วมันจะทำให้ต้นไม้เหี่ยวเฉาแล้วก็ตายได้ค่ะ เห็นไหม บัวรดน้ำนะคะ ลูกดูซิ ใช้สำหรับต้นไม้ขนาดเล็กนะ สายยางรดใช้สำหรับรดน้ำต้นไม้ขนาดใหญ่ ต่อมาเรามาดูการพรวนดินกันค่ะ ส้อมพรวนนี่ก็คือ เราก็ต้องทำไมลูกเตรียมส้อมพรวนซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการพรวนดิน ใช้ส้อมพรวนนะคะพรวนดินรอบๆโคนต้นไม้ โดยทำอย่างระมัดระวังนะคะไม่ให้โดนรากของต้นไม้นะคะเพราะว่าพอรากต้นไม้ขาดอาจจะทำให้ต้นไม้ตายได้ค่ะ ต่อมาเรามาดูการทำความสะอาดส้อมพรวนกันเลยค่ะ เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วนะลูกเราก็ต้องล้างทำความสะอาดส้อมพรวนให้เรียบร้อยแล้วเช็ดให้แห้งนะคะแล้วก็ใช้น้ำมันกันสนิมนะลูกทาให้ทั่วเพื่อไม่ให้เกิดสนิมขึ้นนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วเราก็นำส้อมพรวนไปเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยได้เลยค่ะ ต่อมานะคะครูจะมาสอนเรื่องการใส่ปุ๋ย การใส่ปุ๋ยนั้นนะคะ มาดูกันค่ะว่าปุ๋ย มีอะไรบ้างนะคะปุ๋ยคอกก็จะได้มาจากมูลของสัตว์ค่ะเช่นงัวควายหมูไก่ค้างคาวนะคะ ต่อมาปุ๋ยหมักค่ะปุ๋ยหมักนะคะก็จะได้จากเศษซากพืชเศษพืชต่างๆที่เรานำมาหมักไว้จนเน่าเปื่อยนะคะเหมือนกับ ที่เราหมักไว้ตามข้างต้นนะคะเมื่อกี้นี้ที่ใส่ถังไว้เนาะ ต่อมา ปุ๋ยน้ำชีวภาพนะคะได้จากการนำพืชผักผลไม้และสัตว์บางชนิดนะคะมาหมักกับกากน้ำตาลนะลูกนะถ้าเป็นน้ำหมักชีวภาพแต่ถ้าเป็นปุ๋ยหมักเฉยๆจะไม่ใส่กากน้ำตาลนะคะลูก ต่อมาปุ๋ยเคมีปุ๋ยเคมีนั้นจะได้มาจากการสังเคราะห์นะคะทางวิทยาศาสตร์ ปุ๋ยนะคะที่ใช้นั้นเราควรจะใช้ปุ๋ยธรรมชาติค่ะ ส่วนถ้าเราเลี่ยงปุ๋ยเคมีได้นะลูกเราก็ควรที่จะเลี่ยงนะคะเพราะว่าปุ๋ยที่ได้จากธรรมชาตินะคะเช่นปุ๋ยคอก จากมูลสัตว์หรือปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยน้ำชีวภาพนะคะ จะไม่ทิ้งสารตกค้างที่เป็นอันตรายต่อดินและสิ่งแวดล้อมค่ะ ต่อมาเรามาดูอุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการใส่ปุ๋ยกันเลยค่ะ ก็จะมีช้อนปลูกนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ตักดินตักปุ๋ยหรือขุดย้ายต้นไม้ขนาดเล็กนะคะ ต่อมาบัวรดน้ำเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ใส่น้ำเพื่อผสมกับ ปุ๋ยน้ำชีวภาพนะคะลูกก่อนที่จะรดต้นไม้ ขั้นตอนก็คือ 1. เตรียมช้อนปลูกและบัวรดน้ำซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการใส่ปุ๋ยนะคะ 2. เลือกชนิดของปุ๋ยตามความต้องการ เห็นไหมลูก ถ้าเป็นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักเราก็สามารถใช้ช้อนปลูกตักแล้วก็โรยๆได้บริเวณรอบๆต้นไม้เลยนะคะ ส่วนปุ๋ยน้ำชีวภาพแล้วก็ผสม น้ำกับปุ๋ยเข้าไปด้วยกันก่อนนะคะ แล้วถึงเรามาลดให้ทั่ว เมื่อเราใช้เสร็จแล้วนะลูก เราก็ต้องทำความสะอาดอุปกรณ์ เช็ดให้แห้งแล้วทาน้ำมันกันสนิมนะคะ และเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะต่อมานี้ครูมีตัวอย่างคลิปให้นักเรียนดูนะคะ มาดูการใส่ปุ๋ยเลยค่ะ อันนี้เป็นคลิปตัวอย่างนะคะ เห็นไหมสิ่งที่ต้องใส่ลงไปในดินเพื่อให้พืชเจริญเติบโตก็คือปุ๋ยนั่นเองนะคะ ก็จะมีทั้งปุ๋ยอินทรีย์ ที่ได้จากซากพืชซากสัตว์นะคะ เน่าเปื่อยผุพัง เช่นปุ๋ยคอก ต่อมา ปุ๋ยอนินทรีย์หรือปุ๋ยเคมีนั่นเองนะคะ ชื่อมันจะคล้ายกันนะลูก แต่ มันจะต่างกันนะคะ ดูการหว่านปุ๋ยสิ ใส่ปุ๋ยกับพืช ที่ไม่เป็นแถวนะคะ เหมาะกับการปลูกใส่ในบริเวณที่มีที่กว้างนะคะ การหว่านปุ๋ยเนาะ เห็นไหมลูก หว่านข้างบน หว่านข้างล่าง เห็นไหม ตามทางนี้เลยนะคะ ต่อมาครั้งที่สอง หว่านตามแนวขวางค่ะ ไม้จากซ้ายไปขวา มาดูการโรยปุ๋ยกันค่ะนักเรียน เป็นวิธีที่ใส่ปุ๋ยกับ ต้นไม้นะคะ ที่เราปลูกไว้เป็นแถวเป็นแนวนะลูก เห็นไหมแล้วก็ใส่ได้เลย เห็นไหมลูก โรยได้ที่โคนต้นเลยนะคะ ความถี่ในการใส่ปุ๋ยนะคะ นักเรียนใส่ทุกๆ 15-20 วันนะลูก ใส่ปุ๋ยหลายครั้งดีกว่าใส่ปุ๋ยปริมาณมากแต่น้อยครั้ง ใส่ทีละน้อยๆนะคะ หลังจากใส่ปุ๋ยเสร็จแล้ว แล้วก็ล้างมือแล้วก็เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยด้วยนะลูกนะ ต่อมาเรามาดูการถอนและการเก็บวัชพืชนะคะ วัชพืชคืออะไร วัชพืช ก็คือหญ้าชนิดต่างๆที่ขึ้นอยู่รอบๆต้นไม้นะคะ และคอยแย่งอาหารจากต้นไม้ของเรา ทำให้ต้นไม้ของเรานั้นเจริญเติบโตช้าค่ะ และมีต้นเล็ก ต่อมาค่ะอุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการถอนและการเก็บวัชพืชนะคะ ก็จะมีช้อนปลูกเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ตักดินนะคะ ตักปุ๋ยหรือขุดย้ายต้นไม้ขนาดเล็กนั่นเองนะคะต่อมาเสียมค่ะใช้ขุดดินขุดหลุม หรือ ขุดรากนะคะวัชพืชนะคะ มาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ 1. เตรียมอุปกรณ์กำจัดวัชพืช 2. นะคะ ใช้มือนะคะดึงหรือถอนวัชพืชต้นเล็กๆนะคะออก ถ้าวัชพืชต้นใหญ่ควรใช้ช้อนปลูกหรือเสียมนะคะขุดขึ้นมาทั้งรากเลยนะคะแล้วก็นำไปทิ้ง เมื่อเรา ใช้ อุปกรณ์เสร็จแล้วนะลูกเราก็ทำความสะอาดแล้วก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ ต่อมาค่ะการดูแลรักษาอุปกรณ์นะคะเครื่องมือนะลูกแต่ละชนิด มีการใช้ เมื่อเราใช้แล้วนะลูกเราก็ต้องเก็บ แต่การเก็บรักษาแต่ละชนิดนะลูกมันจะมีการเก็บรักษาและวิธีการดูแลนะลูกที่มันต่างกันนะลูก เราก็ต้องศึกษาวิธีการดูแลรักษาของเครื่องมือหรืออุปกรณ์แต่ละชนิดนะลูกเพื่อความปลอดภัยและก็ยืดอายุการใช้งานนะคะ ต่อมาก็จะเป็นงานครั้งที่3ที่ครูมัดจะให้นักเรียนทำนะคะก็คือ ให้นักเรียนปลูกผักสวนครัวนะคะคนละ1ชนิด แล้วถ่ายรูปส่งไลน์มาให้ครูนะคะ พอโรงเรียนเปิดนะคะลูกให้นักเรียนนำต้นไม้นะลูกที่นักเรียนปลูก นำมาส่งครูนะคะถ้าใครยังไม่ได้แอดไลน์ครูก็แอดได้ตามนี้เลยนะคะครูเอามาแปะไว้ให้นักเรียนเลยนะคะแอดเข้ากลุ่มไลน์ส่งงานนะคะเพราะว่างานทุกอย่างนะลูก เป็นคะแนนเก็บหมดเลยนะคะ วันนี้คุณครูมัดก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะลูก สวัสดีค่ะ